ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun ผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียระหว่างปืนลูกโม่กับปืนเซมิออโต้หรือปืนแมกกาซีนนะครับพอดีว่ามีสมาชิกหลายท่าน request มานะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะครับ ช่วยเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยในทัศนะของผมนะฮะจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีคนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ พูดถึงกันมานานแล้วด้วย แล้วก็มีคนทำคลิปอธิบายไว้ก็เยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่ออยากจะฟังจากมุมมองผม ผมก็จะทำให้นะครับ อะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จะพยายามทำลงไปให้แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ปืนลูกโม่ก่อนแล้วกันนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปืนที่ผมไว้ใจที่สุด แล้วก็เป็นปืนที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็เอามาให้ดูหลายกระบอกนะครับ แต่ละกระบอกก็เคลียร์กระสุน เคลียร์ปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนปลอดภัยนะฮะ อย่างกระบอกนี้ก็จะเป็น Smith Centennial นะครับตัวนี้เป็นนกในนะครับ ขนาดจุดสามแปดฮะ ข้อดีของปืนลูกโม่ข้อแรกเลยก็คือมันสามารถยิงได้ทันที หลังจากที่ชักออกมาจากซองจากเอวนะครับ สามารถยิงได้เลย ไม่จำเป็นต้องขึ้นลำเหมือนปืนเซมิออโต้หรือปืนแมกกาซีนนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคนแย้งนะครับ บอกว่าคุณก็ขึ้นลำไว้สิ ปืนออโต้นะฮะ ขึ้นลำไว้ก่อนเลย แต่ในทัศนะผมนะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะฮะ ผมมองว่าการขึ้นลำไว้ก่อนเนี่ยสำหรับปืนแมกกาซีนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นักนะครับ การที่มีกระสุนคาไว้ในรังเพลิงนะฮะมันไม่อุ่นใจนะครับ เอาตรงๆว่ามันไม่อุ่นใจ ก็จะไม่ค่อยพกขึ้นลำสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นจะต้องเข้าไปในสถานที่เสี่ยง สถานการณ์เสี่ยงจริงๆ ก็อาจจะมีขึ้นลำไว้บ้าง มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ข้อดีข้อต่อไปของปืนลูกโม่นะครับ ก็คือกลไกมันน้อยครับเหมาะกับผู้เริ่มต้น เหมาะกับสุภาพสตรีที่ไม่ค่อยสันทัดเรื่องปืน ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปืนนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยผมแนะนำให้สุภาพสตรีใช้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใช้สักเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นไปตามสมัยนิยม เพราะว่าปืนเซมิออโต้หรือปืนแมกกาซีนเนี่ยมันก็ดีไซน์มาแบบดู modern ดูทันสมัยกว่าปืนลูกโม่นะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปืนคลาสสิกนะฮะ เป็นปืนโบราณปืนลูกโม่เนี่ยมันจะไม่มี safe อะไรมากมายเหมือนปืนแมกกาซีนนะครับ ปืนแมกกาซีนยกตัวอย่างเช่นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือปืน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น Para Ordnance พี สิบ นะครับ เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะฮะมันจะมี safe ห้ามไกนะครับตัวนี้นะครับ ถ้านกปืนอยู่ในตำแหน่ง cock นะครับสมมุติเราขึ้นลำปุ๊บ บางท่านอาจจะพกขึ้นลำไว้นะครับเนี่ยฮะ บรรจุกระสุนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็นก cock แบบเนี้ย เข้า safe ห้ามไกไว้นะครับแล้วก็พกนะฮะเหน็บไว้ เวลาจะใช้งานเนี่ยบางท่านก็อาจจะชักออกมาแล้วจะต้องปลด safe นะครับเนี่ยฮะจะต้องปลด safe ก่อนถึงจะสามารถเหนี่ยวไกยิงได้นะครับถ้าไม่ปลด safe เนี่ยมันก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะตรงนี้เผลอกันเยอะมากนะครับเผลอเรอกันเยอะจริงๆนะฮะบางท่านเนี่ยลืมว่าตัวเองเข้า safe ไว้นะครับชักออกมาใช้งานจริงปืนจ่อไปที่เป้าหมายแล้วแต่เวลาเหนี่ยวไกจริงๆอ้าวเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับกระสุนไม่ลั่นลืมปลด safe ครับ อันนี้เสร็จปืนลูกโม่มาก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนแล้วก็สร้างความคุ้นเคยให้กับตัวท่านเองนะครับท่านจะพกแบบขึ้นลำแล้วเข้า safe หรือจะไม่ขึ้นลำชักออกมาแล้วมาขึ้นลำอีกทีอันนี้อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็สร้างความคุ้นเคยสร้างความเคยชินให้กับตัวเองนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับลืมไม่ได้เลยนะฮะเสี้ยววินาทีหนึ่งมีค่ามากๆนะครับ อันนี้บอกกันไว้เลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ข้อดีข้อต่อไปของปืนลูกโม่นะครับ ถ้ากระสุนด้านเนี่ยมันสามารถเหนี่ยวไกยิงนัดต่อไปได้ทันทีเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องสไลด์ลูกออกก่อนเพื่อป้อนนัดใหม่เหมือนปืนแมกกาซีนนะครับปืนลูกโม่เนี่ยถ้าเกิดด้านปุ๊บเหนี่ยวไกยิงต่อได้เลยนะฮะ เนี่ยครับมันใช้งานง่ายก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเหมาะกับสุภาพสตรีมากๆนะครับสุภาพสตรีที่ไม่สันทัดเรื่องปืนถ้าปืนขัดลำแล้วเนี่ยเสร็จทำอะไรไม่ถูกนะฮะ ครั้นจะมาสไลด์ป้อนกระสุนนัดใหม่เนี่ยปืนบางรุ่นสไลด์มันแข็งผู้หญิงแรงน้อยก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ชำนาญเหมือนผู้ชายที่ฝึกฝนเรื่องปืนมาเยอะกว่านะครับ มันก็อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะผู้หญิงบางคนก็อาจจะฝึกมาดีก็อาจจะใช้งานได้คล่องแคล่วกว่าผู้ชายบางคนก็มีนะครับข้อดีข้อต่อไปของปืนลูกโม่นะครับก็คือมันสามารถยิงกระสุนได้หลายชนิดหลายขนาดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับอย่างตัวนี้เป็นสามสองเจ็ดไนกาดนะครับสมิธนะฮะเป็นขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมครับมันสามารถใช้กระสุนจุดสามแปดยิงได้อย่างปลอดภัยนะครับยิงไปเถอะครับปืนไม่พังนะฮะเพราะว่าหน้าตัดกระสุนมันใกล้เคียงกันแล้วสามแปดมันก็เบากว่าสามห้าเจ็ดนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้บางท่านอาจจะแย้งนะครับบอกว่าปืนแมกกาซีนที่ใช้กระสุนขนาดสามแปดซูเปอร์เนี่ยมันก็ใช้ลูกเก้ามมลูเกอร์ยิงได้นะอันนี้มันก็ยิงได้แหละนะครับมันยิงได้จริงแต่ว่าไม่ควรจะยิงเยอะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ปืนเสียหายได้นะครับ มันเอาไว้ยิงเฉพาะกรณีฉุกเฉินหากระสุนไม่ได้นะครับมันถึงจะมาใช้ทดแทนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปืนสามห้าเจ็ดแล้วลูกสามแปดมายิงเนี่ยยิงไปเถอะครับยิงยังไงมันก็ไม่พังนะฮะอันนี้ต้องแยกแยะให้ออกนะครับระหว่างยิงได้อย่างปลอดภัยกับยิงได้ในกรณีฉุกเฉินนะฮะ อ่ะสำหรับปืนลูกโม่เท่าที่ผมนึกได้ข้อดีมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดท่านใดมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนสมาชิกบอกผมได้นะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองของผมนะฮะในทัศนะของผมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อเสียของปืนลูกโม่กันบ้างนะครับเมื่อกี้ฟังข้อดีไปแล้วนะฮะมาดูข้อเสียนะครับ อย่างแรกเลยที่พูดถึงกันเยอะมากก็คือมันจุกระสุนได้น้อยนะครับอย่างลูกโม่สมิธโครงเจเนี่ยจุดสามแปดก็จะจุได้แค่ห้านัดนะครับเนี่ยถือว่าน้อยนะฮะห้านัด แต่ว่าบางตัวมันก็จุได้ถึงแปดนัดนะอย่างสามสองเจ็ดไนท์การ์ดเนี่ย จุดสามห้าเจ็ดด้วยนะครับจุได้ตั้งแปดนัด แล้วก็ถ้าเป็นจุดสองสองเนี่ย บางรุ่นจุได้ถึงสิบนัดนะครับ อย่างตัวหกหนึ่งเจ็ดนะฮะสมิธหกหนึ่งเจ็ด เนี่ยครับ ดูรูโม่นะฮะนี่ครับสิบนัดเยอะมากนะครับถือว่าเป็นปืนลูกโม่ลูกดกเลยก็ว่าได้แต่ว่าหน้าตัดกระสุนมันก็จะเล็กลงไปนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียในตัวมันด้วยนะฮะ แต่ว่าไอ้ความจุกระสุนได้เยอะของปืนลูกโม่เนี่ยมันก็ทำให้มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะทำให้ตัวโม่เนี่ยหนาแล้วก็ดูเทอะทะขึ้นมานะครับอย่างตัวเนี้ยตัวโม่หนามากๆนะครับเพราะบรรจุได้แปดนัดแล้วเป็นลูกสามห้าเจ็ดนะครับ หนาจริงๆมิติปืนเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เซนเลยนะฮะถือว่าหนาถ้าเทียบกับปืน เซมิออโต้นะครับเนี่ยครับ ดูความหนาความบางนะฮะต่างกันลิบลับเลยนะครับ ปืนเซมิออโต้ปืนแมกกาซีนเนี่ยบางกว่าเยอะนะครับแล้วถ้าเป็นรุ่นที่บางจริงๆเนี่ยอย่างสมิธหกสองสองกระบอกเนี่ย เนี่ยบางมากๆนะฮะ บางประมาณแค่สองเซนเท่านั้นเองกับสี่เซนนะฮะเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นปืนลูกโม่เนี่ยเวลาพกเนี่ยพกในชายเสื้อนะครับมันจะไม่แนบเนียนเหมือนปืนเซมิออโต้นะครับมันจะทำให้ตุงนิดหนึ่งนะฮะจะดูตุงๆจับผิดได้ง่ายถ้าคนไหนพกเหน็บเอวนะฮะดูที่พุงก่อนนะฮะถ้าเกิดตุงๆเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าพกปืนมาแต่บางคนก็ดูไม่ออกก็มีนะครับอาจจะมีพุงมากลบเกลื่อนนะฮะสรีระคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับข้อเสียข้อต่อไปของปืนลูกโม่นะครับก็คือบรรจุกระสุนใหม่ได้ช้านะครับ มันจะไม่ไวเหมือนปืนแมกกาซีนที่สามารถเปลี่ยนแม็กแล้วยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับแต่ปืนแมกกาซีนเนี่ย ถ้าไม่มีแม็กสำรองก็เสร็จนะเสร็จปืนลูกโม่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะพกแม็กสำรองกันด้วยนะครับปืนลูกโม่เนี่ยบางท่านก็อาจจะใช้ jet load ใช้ speed load นะครับ เวลาบรรจุมันก็ใส่เข้าไปเป็นพวงเลยพร้อมกันห้านัดหกนัดก็ว่ากันไปแล้วแต่ความจุกระสุนของปืนของท่านนะฮะว่าบรรจุได้กี่นัดมันก็จะเร็วกว่าการบรรจุทีละนัดด้วยมือนะครับแต่การบรรจุด้วยมือเนี่ยบางคนก็ฝึกจนชำนาญก็มีนะครับบรรจุทีสองนัดพร้อมกันเลยนะฮะอย่างเช่นเวลาผมไปแข่งปืนสั้นชาวบ้านนะฮะเขาให้ยิงสิบนัดในเวลาสองนาทีเนี่ยมันบรรจุทีละห้านัดนะครับผมก็อาจจะคีบกระสุนออกมาทีสองนัดบรรจุพร้อมกันเลยสองนัด นะฮะแล้วก็ใส่อีกนัดหนึ่งนะครับสรุปว่าผมยัดเข้าไปแค่สามครั้งแต่ว่าจุไปห้านัดนะครับประมาณนั้นมันก็อยู่ที่การฝึกด้วยนะครับข้อเสียของปืนลูกโม่เท่าที่ผมนึกได้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีเสริมตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปนี้เปิดกว้างนะฮะอ่ะทีนี้มาดูปืนเซมิออโต้หรือปืนแมกกาซีนกันบ้างนะครับ ข้อดีนะครับก็คือบรรจุกระสุนได้เยอะครับอย่างแรกเลยนะฮะ อย่างตัวเนี้ย Para Ordnance พี สิบ เนี่ยตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะครับแต่ว่าลูกดกครับ จุกระสุนได้ตั้งสิบนัดแล้วเป็นขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี ด้วยนะครับสิบเอ็ดมมเนี่ยฮะเป็นแม็กสองแถวครับตัวเล็กนิดเดียวเอง จุกระสุนได้เยอะนะฮะถือว่าลูกดกมากตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว เอส ซี ไอ แม็กสองแถวแบบเนี้ย Tactical สี่จุดศูนย์ เนี่ย จุกระสุนได้ สิบเอ็ด สิบสอง นัดเลยนะครับแล้วเป็น สิบเอ็ด มม ด้วยนะฮะ ลูกดกครับ ปืนแมกกาซีนลูกดกจริงๆนะฮะข้อดีอีกอย่างก็คือพกเนียนพกเนียนกว่าปืนลูกโม่อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะแล้วก็มีระบบ safety ความปลอดภัยที่ดีกว่าปืนลูกโม่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีคัน safe ด้วยนะฮะคัน safe ห้ามไกนะครับเนี่ยฮะ เราสามารถเข้า safe ได้นะครับแบบนี้คราวนี้มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับปืนเซมิออโต้หรือปืนแมกกาซีนนะครับก็ล้อกับปืนลูกโม่อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยครับล้อกันเลยอย่างแรกก็คือกลไกซับซ้อนนะครับชักออกมาก็จะต้องขึ้นลำก่อนยิงนะฮะหรือบางท่านก็อาจจะพกขึ้นลำไว้ก็แล้วแต่นะฮะซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับท่านก็ต้องฝึกเยอะกว่าปืนลูกโม่พอสมควรนะครับว่าท่านจะพกแบบไหนยังไงคอนหนึ่งคอนสองก็แล้วแต่ท่านนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดกระสุนด้านเนี่ยท่านจะต้องดึงสไลด์เพื่อเอาลูกเก่าออกแล้วก็บรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไปนะครับก็ทำให้เสียเวลาพอสมควรบางครั้งท่านอาจจะเจอกระสุนที่มันใส่ดินปืนมาน้อยกว่าปกตินะครับซึ่งมันมีเท่าที่ผมยิงปืนเนี่ยผมเห็นตลอดนะฮะลูกบางล็อตเนี่ยมันเบากว่าปกติทำให้ปืนไม่สลัดปลอกออกนะครับก็คือมันสไลด์ถอยไม่สุดมันก็จะทำให้เกิดปัญหาคาบปลอกนะครับปลอกติดตรงนี้ก็เสียเวลาแก้ไขกันพอสมควรนะครับในการที่จะสไลด์ปลอกออกแล้วก็ป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นสุภาพสตรีเนี่ยมันก็ลำบากนะถ้าไม่เก่งเรื่องปืนไม่สันทัดเรื่องปืนนะครับเพราะฉะนั้นกระสุนปืนที่จะใช้สำหรับปืนแมกกาซีนหรือปืนเซมิออโต้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้เป็นกระสุนที่ใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างน้อยๆก็สองปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งคือต้องพยายามเปลี่ยนกระสุนให้มันใหม่อยู่เสมอแล้วปืนบางรุ่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชอบกระสุนบางชนิดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นปืน Glock สามสิบ เอส เอฟ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้กระสุนที่เป็นหัว Semi Wet Cutter หรือหัวตัดเนี่ยมันก็ป้อนไม่เข้านะครับเพราะว่าแรมมันชัน มันก็อาจจะติดขัดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกหัวมนหัวบอลเนี่ยก็ยิงได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ใช้ปืนแมกกาซีนท่านก็ต้องดูนะครับ พยายามยิงด้วยกระสุนหลายๆชนิดหลายๆแบบ แล้วก็หากระสุนที่มันมีปัญหากับปืนท่านน้อยที่สุด เอามาพกเอามาใช้งานนะครับ จะใช้กระสุนชนิดไหนติดปืนก็ต้องลองยิงดูก่อน ว่าปืนเราทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์ดีไหมนะฮะ ปืนแมกกาซีนเนี่ยกลไกมันค่อนข้างเยอะนะครับ มันถือว่าเป็นปืนที่กลไกลึกลับซับซ้อนพอสมควรนะฮะ มันมองไม่เห็นด้วยตาเหมือนปืนลูกโม่นะครับ อย่างอันเนี้ยเรามองไม่รู้นะครับว่ามันมีกระสุนบรรจุอยู่หรือเปล่านะฮะ จนกว่าเราจะสไลด์ดูนะครับว่ามีกระสุนหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นปืนลูกโม่เนี่ยเรามองอย่างเงี้ย มองท้ายโม่แบบเนี้ยเราก็เห็นจานท้ายกระสุนแล้วนะครับ เราก็รู้ได้ทันทีว่ามันมีกระสุนบรรจุอยู่หรือเปล่านะครับ คือมันมองเห็นด้วยตานะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่าที่ผมนึกได้นะ ข้อดีข้อเสียของปืนออโต้กับปืนลูกโม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ